โอเค สวัสดีท่านผู้ชมที่หน้าตาดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม N B A ยี่สิบสี่ My Team นะทุกคน เนื่องจากคลิปที่แล้วผมได้ทำการพูดไปนะครับ ว่าผมจะมารีวิว Victor Wembanyama นะทุกคน วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่น Victor Wembanyama นะทุกคน โอเค โดยร่างที่เราจะมารีวิวนะทุกคนเป็นร่าง หนึ่งร้อย overall Victor Wembanyama ทุกคน เป็นร่างการ์ด gold นะ อ่า นี่ ซึ่งสำหรับคนอยากเห็นค่า status ตัวละครนะครับ นี่ผมก็จะขึ้นรูปให้ดูนะ โอเคมาเรามาลองเล่นกันในโหมด สามสาม เหมือนเดิมนะครับ ทุกวัน สอง คลิปติดนะทุกคน โอเคมา ตัวที่ผมจะใช้นะครับทุกคนผมจะใช้เดวิดโรบินสันแล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะทุกคน ส่วนตัวหลักก็คือ Victor Wembanyama ของผมนะครับ ส่วนโค้ดวันนี้ผมไม่ใช้สตีฟเคอร์ทุกคน ผมได้โค้ดมาจากที่ผมกรอกโค้ดอะทุกคน ก็คือมันชื่อว่าตัวอะไรนี่แหละ เอ เจ วิลสันอะไรช่างมันนะทุกคน ก็ถือว่าดีนะ โอเคมาเรามาลองเล่น Victor Wembanyama กันดีกว่านะทุกคน ซึ่งสำหรับตัว Victor Wembanyama ผมขอแนะนำเลยนะครับ เป็นตัวที่โหดแล้วก็เก่งทุกๆด้านจริงๆ โอเคมาทุกคนทีมที่เราเจอก็จะมี โอ้โหเดมอนกรีนอีกแล้วเดมอนกรีนแล้วก็แชคคิวโอนิวนะทุกคนเป็นร่าง ร้อยเดมอนกรีนร้อย นะครับ แล้วก็ตัวอะไรวะเนี่ยวิกเตอร์โอลาปโปอะไรเนี่ยช่างมันนะ โอเคมาเปิดบอลมาเขาได้เปิดอีกแล้วทุกคน สองคลิปแล้วนะ โอเคมาแอนโทนีเปิดปิดปิด defense defense สวย เอ้าไปตีฟาวล์เขาทำไมล่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร defense ชิบหายแล้วแช็คมันได้บอลไม่เป็นไร ไม่เป็นไรบล็อก สวยวิกเตอร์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 ได้บอลเฮ้ย cross step back สามอุ้ยไม่ลง ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ส่งบอลใหม่วิกเตอร์ โอ้โหยังแม่งยืดยาวจัด ตอนนี้ฝ่ายบุกเขาชิบหายแล้วตัดสวยไอ้เชี่ยแม่งเขาตัดสวยจัด บอกแล้วนะครับ บอทเกมนี้โหดจริงนะทุกคน วิกเตอร์มา วิกเตอร์ ยาวยืดไอ้เชี่ยงูงูเห่า งูเห่าอู้ไม่เป็นไร <laughs> เวมบี้แม่งตัวยาวจัดแม่ง rebound โคตรโหดทุกคน โอเค dunk กันนะโอ้ยไปดิโอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยว เมื่อกี้กูเห็นอะไร defense สวย defense สวย เฮ้ย มันตัดมันตัด ตัดมาบล็อกไม่ลงไม่ลงอุ้ย ตอนนี้สี่หกแล้ว เยเจเวมบี้ล็อก step back อุ้ยที่มันง่ายจังวะ สกรีนเขาสกรีนอุ้ยบล็อกไปแอนโทนีเวิร์ดสวยสวยสวยส่งให้เวมบี้เวมบี้ข้าม dunk โอ้ยเฮียแม่ง floater โคตรยาวเว้ยเว้ย cross cross มึง center นะเฮ้ย เฮ้ย มึง center นะโอ้โห นี่กูเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย โอเคมาเวมบี้คอส ขอหลบ ขอหลบ อุ้ยทำอะไร พี่ทำอะไรพี่ โอเคมา เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดดังโล่งๆสวยสวยครับ นิ่มๆไป โอเคมาเฮ้ยเอ็ดเวิร์ดมึงโดดอะไร โอเคมา ส่งให้เวมบี้ ส่งให้เวมบี้ เวมบี้ข้ามดังโล่งๆนิ่มไปดี โดนไปดี ง่ายๆนะครับทุกคน อุ้ย บล็อก อุ้ย บล็อกไม่ได้ บล็อกไม่ได้ไม่เหมือนในคลิปเลย ไม่เหมือนใน N B A เลย ส่งให้เวมบี้
Let's get it. Hop off a sixteen passenger.
ข้ามดังโล่งๆไปดี
This a G five, no, this not a Challenger.
เฮ้ย
Big one.
ว่าไม่ใช่แล้วไอ้
I keep some members with.
เหี้ย มึงเอาตัวอะไรมาให้กูเล่นเนี่ย เนี่ย เนี่ยมึงดูดิเหี้ยมันบล็อกไอ้เหี้ย ตัวโคตรขี้โกงไอ้สัตว์ โอเค มาโอ้ยไอ้เหี้ย spin move ดังไปดิ กูว่าไม่ใช่แล้วมึงจะโกงเกินมนุษย์มะนาวไปปะวะไอ้เหี้ย เฮ้ย block by แอนโทนีเวิร์ดอุ้ย ไม่เป็นไรครับ defense สวยครับ โอเค แช็คแช็คบุก อุ้ย ไม่ลงไม่ลงสวย ส่ง วิกเตอร์ วิกเตอร์ หลอกชุด อุ้ย crossover อุ้ย cross เชี่ยมึงเอาตัวอะไร ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงเอาตัวอะไรไปกูเล่นเนี่ย โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้อาจจะโกงขี้โกงไปนะทุกคน ดังนั้นผมจะมาเล่นในโหมด Clutch Time ให้ทุกคนดูนะเผื่อว่าทุกคนจะแบบ โอ้ยคลิปสั้นไปเปล่า คลิปสั้นไปเปล่า โอ้ยคลิปสั้นว่ะไอ้เหี้ยอะไรน้ำยาอะไรแบบเนี้ย ซึ่งโอเคนะครับมาผมจะมาเล่นให้ดูเลยนะทุกคน มาเรามาเริ่มกันเลย โอเคนะทุกคนใครที่อยากเล่นโหมด Clutch Time อยากให้ผมเล่นโหมด Clutch Time ก็บอกมากันมาตรงๆเลยก็ได้ทุกคน คือไม่ต้องอ้อมค้อมอ่ะทุกคนคือคอมเมนต์มาเลย แต่ก็คือคนคอมเมนต์กูคือไม่ค่อยจะมีหรอกเหี้ยส่วนมากก็แบบพี่พี่มันอัปเดตเป็น ทู เค ยี่สิบห้า เมื่อไหร่พี่พี่พี่มัน Dunk หลอดเขียวยังไงอะไรประมาณเนี้ยทุกคนก็คือแบบ <laughs> คือช่องกูไปดังเหี้ย ก็ช่างมันนะทุกคนคือผมไม่ได้อยากดังอยู่แล้ว ผมอยากทำคลิปให้ทุกคนดูนะ ผมทำคลิปเพื่อความสนุกนะทุกคนไม่ได้หวังผลกำไรอะไรนะ โอเคมาทีมเขามีเอ่อ อะไรเนี่ย เดวิดโรบินสันเหรอทุกคนแล้วก็ ตัวอะไรวะเนี่ย โอเคช่างมันนะครับขี้เกียจอ่านนะทุกคนมองไม่เห็นตาไม่ค่อยดีนะทุกคน และนี่แหละทุกคนคือความขี้โกงของเซนเตอร์ตัวสูงของผมนะทุกคนดูดูดู ดูจังหวะเปิดบอล <laughs> ไอ้เหี้ยมันโคตรขี้โกงอะทุกคน โอเคส่งให้เวมบี้ เวมบี้เวมบี้คอสเวมบี้ อุ้ยเหี้ยไม่ยังลงอีกไอ้สัตว์ กูเล่นกูเล่นตัวอะไรอยู่วะเนี่ย โอเคมา ผมปรับเป็น high ก่อนนะทุกคน อุ้ย เดวิดโรบินสัน อุ้ยมึงเล่นมึงกระโดดอะไร อุ้ยไม่ลงไม่ลงไม่เป็นไรสวยสวยสวยครับ เวมบี้ได้บาส เวมบี้ทำไงต่อ spin move เวมบี้ cross แล้วก็จ้วง อุ้ย นี่จะตึงอยู่เหมือนกันเนี่ยพี่กูก็เฉิด โอเคมาขอลงมาขอมาก่อนอุ้ยอุ้ยไอ้เขาเบรกไอ้เขาเบรก วิกเตอร์เอาหน่อยวิกเตอร์เอาหน่อย อุ้ย ดังแล้วลงอือ เชี่ยแม่งโกงจริงทุกคน มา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 ส่งให้วิกเตอร์วิกเตอร์ลงวิกเตอร์ dunk เออ ไอ้เชี่ยแม่งโคตรขี้โกงทุกคนเอาจริงผมพูดจริงนะแม่งขี้โกงจริง โอเคมา วิกเตอร์ step back สวบโล่งๆเป็นไงล่ะฮะ เฮ้ยโอ้โหโล่งว่ะเฮียบล็อก อุ้ยยังลงอีกทุกคน เวมเบนยาม่าตีตื้นตีตื้นอุ้ย ตีตื้น โอ้โหยังเข้าอีกโคตรเก่ง ตอนนี้เขาขอเวลานอกนะทุกคนเก่งจัดเวมบี้ มามามาอุ้ยโล่งแบบนี้ก็สวยดีอุ้ยไม่ลงเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ลุงเจมปิดให้หน่อยลุงเจมอุ้ยโดนสกินอุ้ย อุ้ยเชี่ยยังลงอีก ไม่ไหวแล้วลูกพี่กูลูกพี่กูเล่นเองอุ้ยขอลูปเอโคเบกเอโคเบก อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เชี่ยทำไมมันเริ่มตึงขึ้นวะ อุ้ยไม่เป็นไรสวย ส่งให้เบบี้ส่งให้เบบี้ เออ เบบี้เบบี้ post up อุ้ยยังไม่ลงอีกไอ้เชี่ยเชี่ยมันโล่งมันโล่งอุ้ย block by เจมเป็นไงลุงเจมผม ส่งให้เบบี้ส่งให้เบบี้ เบบี้ข้ามมา step back อุ้ยฝากก่อนฝากก่อน เบบี้อุ้ยยังโดน steal อีกไอ้เชี่ยมันตึงอย่างวะไอ้เหี้ย อุ้ย อุ้ยเอจะ alley-oop จะ alley-oop ไม่ลงไม่ลงสี่แต้ม สวยเบบี้ rebound ได้ เฮ้ยคอร์สแบบนี้ก็โดนไปดีเออ กันไว้กันไว้ defense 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 อุ้ยมึงโดดอะไร อุ้ยมันทำแต้มเลยเลยเฮียโดนเวมบี้ผม เวมบี้ shoot โอ้ยลงๆแบบนี้ก็เข้าไปดีจังหวะนี้เขาได้เปิดบอลนะครับ อุ้ยบล็อก อุ้ยยังลงอีกเฮีย เฮ้ยเราเอาบ้างเราเอาบ้างเราอย่าไปยอม ส่งให้เวมบี้เวมบี้ก็ shoot ไปดีเออ อีมึงมึงมึงสามแต้มใส่กูหรอมึงสามแต้มใส่กูหรอเวมบี้บอก โอเคไม่น่าลงแล้วโอ้น่าจะเกมแล้วทุกคน เฮ้ย โอเคไม่ลงจริงด้วยทุกคน โอเคมาชนะแล้วทุกคนเวมบี้ผมตึงจัด โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปของผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือพูดไม่ถูกประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ผมง่วงมากเลยตอนนี้คือผมขอไปนอนก่อนนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับ